ให้ตาดิตายังอยู่อ่ะ เออใช่อยู่คนให้ยายคนให้ตาถูกต้องยิงคำถามพี่เขาเลย
ครับ มันเป็นไงครับพี่
คือเดิมทีเนี่ยของเราอะเดิมรับทัวร์จีนโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าวันหนึ่งจริงๆก็เจ็ดแปดร้อยถึงพันคนในบางครั้ง
ครับ
แต่นี่คือผลกระทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีลูกค้าเลย แต่ว่าพนักงานที่เนี่ยอยู่กับเรามาเป็นสิบยี่สิบปี เราก็ยังต้องดูแลกันอยู่ตลอดไป
อืม
เราก็ช่วงแรก ขายทัวร์ขายไม่ได้แล้วแหละ เราก็ต้องปิดร้าน เราก็คุยกับพนักงานบอกว่าเราจะปิดร้านแล้วนะ แต่เราก็ต้องดูแลเยียวยาพวกเขาต่อไป วันที่เราปิดร้านวันที่หยุดก็คือมารับข้าวได้ เราจะทำข้าวให้อยู่ตลอด พนักงานต่างด้าวที่เรา เราทำแบบถูกต้องอะนะคะ พนักงานต่างด้าวเราก็ยังให้มารับข้าวได้
อืมอืม
แล้วก็มีที่พักให้เขายังเสียค่าเช่าให้เขาอยู่ เพื่อดูแลเขา
ครับ
เขาก็ไม่รู้จะไปไหน อันนี้ก็เลยคุยกันก็โอเคเรามาขายข้าวแกงให้ให้ประชาชนคืนคืนความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ ขายเนี่ยตอนแรกเลยเขานั่งทานได้ เราก็ขายราดหนึ่งอย่างเนี่ยยี่สิบห้าบาท ราดสองอย่างสามสิบบาท เติมข้าวได้ตลอด น้ำฟรี ก็ขายมาระยะหนึ่งก็ คือถามว่ามันเลี้ยงร้านเลี้ยงพนักงานได้ไหม คือมันเลี้ยงไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะแต่เราขายเพื่อเราเห็นคนมาซื้อได้ยิ้มได้มีความสุขกับที่เขาได้ซื้อกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็อาจจะคิดว่าตรงเนี้ยก็ เกื้อหนุนให้เรามีความสุข แล้วก็ตอนนี้นั่งทานไม่ได้แล้ว ก็เลยมาเป็นใส่ถุงถุงละยี่สิบห้าบาท เหมือนเดิม ข้าวก็ถุงละสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันทำมาเรื่อยๆ แล้วมันก็มันก็เลี้ยงร้านไม่ได้เราก็ไม่ไหว ก็เลยคิดว่าจะจะปิด เราก็ประกาศบอกลูกค้าไปหมดแล้ว บอกพนักงานประชุมพนักงานแล้วว่าเราจะปิดนะ แต่ในวันที่เราแจ้งไปอ่ะลูกค้าที่มาซื้อทุกวันเขาก็พูดกับเราว่า ขายต่อได้ไหมอะไรเงี้ยหนูผมไม่รู้จะไปกินที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ก็จะแบกรับต่อ
อืม
ช่วยเหลือไปเท่าที่สามารถจะไหว เมื่อไหร่ไม่ไหวเราจะแจ้งให้ลูกค้าทราบ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เพราะจริงๆเราก็เจอผลกระทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้ววันนี้ก็ได้จังหวะโอกาสดี
วันนี้ค่ะ ก็เลยถือโอกาสเนี้ยช่วยเหลือประชาชนชาวเมืองพัทยานะคะ ด้วยการแจกข้าวกล่อง สี่ร้อย กล่อง
อืม
เป็นข้าวหมูทอด ข้าวหมูย่างกับไก่ทอด ซึ่งเราก็ได้ให้กุ๊กที่เรามีอยู่มาทำให้ คือทำอย่างเต็มฝีมือเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราจะแจกแล้วทำไปแบบไหนก็ได้ เราก็ตั้งใจทำ แล้วก็มีน้ำจิ้มอะไรให้อย่างเสร็จสรรพพร้อมน้ำเลยอะค่ะ ค่ะ